รายการ Safe Save Drive ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์มาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง เทสต์ไดรว์ ทดลองขับ New Nissan Teara ปรับใหม่ไฉไลยิ่งขึ้น ช่วง ออโต้นิวส์ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ โดยคุณเอก ศรีวรจักร เสาร์นี้เป็นช่วงพิเศษตอนที่สาม ช่วงไขข้อข้องใจเรื่องรถโฟล์คสวาเกนคลาสสิกกับช่างเปิ้ล อู่สมชายการาจ เสาร์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้น หลังจากการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์เสร็จแล้ว แม่เสียเงินไปแล้วทำไมยังไม่จบกันอีกนะ เป็นเพราะอะไรกัน เป็นแฟนรถยนต์โฟล์คสวาเกนคลาสสิกห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง ยูทูป Safe Safe Drive on line และทาง เฟสบุค ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวรภานุสิทธิ์ คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ